โอ้วันนี้ต้องต้องขอโทษยุทธการนะครับ
อ่ะ
วันนี้ตัวเล็กตัวเล็กกว่าเยอะ
อ่าเดี๋ยวผู้พันย้อนว่าวันนี้ถ้าไม่ออกอาวุธเลยจะขังกันนะเดี๋ยวนะเอาแบบนั้นแล้วมีมีรายการที่ว่าจะเราจะมีรายการที่จะถึงนี่ยังวะยัง
ก็ ยังเลยครับ ตอนนี้กำลังเคลียร์ปัญหาในใจอยู่ครับ
เคลียร์ไอ้อดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะอ่ะเดี๋ยวให้พี่เชษฐ์ถามดีกว่า
ครับอดีต ครับ ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามหน่อยไอออมน้อยมันขึ้นป้ายอาทิตย์น่าจะอาทิตย์หน้าป่ะ
อ่า
ครับ
ไม่ไม่คือไม่ไม่ชัดเจนแล้วไม่ไม่ได้ต่อยแล้วอ๋อ
ไม่ได้ต่อยเลย ไม่ใช่
อ่า
โอเคโอเค
เมื่อสักครู่นี้เห็นคุยกับทางเฮียชุนว่าไงบ้างครับ
ก็เนี่ยครับ ก็ขอบคุณที่เฮียชุนยังไม่ทอดทิ้งผมครับ ก็ขอบคุณครับ
สรุปนะณขณะนี้เคลียร์กับทางวิชัยแล้วยัง
ครับ ก็วันพรุ่งนี้ครับไปเคลียร์ที่กกทครับ
พรุ่งนี้นัดเคลียร์ที่กกท
อ๋อครับ
น่าเคลียร์ครับ
แสดงว่า
ก็มีสัญญาเก่านะ
ในการซื้อสิทธิ์
ครับ น่าจะเดี๋ยวรอผู้ใหญ่เขาคุยกันอีกทีหนึ่งครับ
คุยกันว่ายังไงแบ่งค่าตัวหรือว่าซื้อสิทธิ์ไปเลยอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ แล้วพรุ่งพรุ่งนี้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยบอก
พรุ่งนี้กี่โมงฮะ
ผมก็ยังไม่แน่ใจครับ
ไม่แน่ใจ
ไปแต่เช้าเลย
นะฮะเราก็สอบถามที่
ก็รอไปเคลียร์ไพ่เก่า
แต่อนาคตเราเราสู้ต่อแน่นอน
แฟน
เราชกมวยต่อแน่นอน
สู้สู้ต่อสู้ต่อครับ
เออ
ครับถ้าถ้าเกิดว่าไม่ต่อยมวยแล้วผมจะเอาตังค์
ยังยังดีอยู่
ๆไอยเห็นบอกว่าจะ
ไหนเลี้ยงครอบครัว
ไม่เป็นทหารอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
เป็นครับเป็นครับ
ยังเป็นอยู่
ยังเป็นอยู่ครับแต่ถ้าเป็นแบบว่าไปต่อยอย่างนี้ต้องคุยกับผบร้อยครับก็ก็ต้องคุยกับผู้ผู้กอง
นายก่อนอ๋อ ครับ ผู้กอง
ครับแต่แล้วก็คือย้ายค่ายแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
ไปอยู่พีเค
ใช่ครับ
ซ้อมมากี่วันแล้ว
ก็ยังนะครับ ตอนนี้กำลังกำลังเริ่มทำร่างกาย
อ๋อยังไม่ได้ซ้อม
แน่นอนนะ แต่ว่ารอเคลียร์ของเก่าเอาฝาก
ครับ ครับ
FC ติดตามกันหน่อย
ก็ฝาก FC ด้วยครับ ยังไงถึงผมเป็นยังไงก็ ถ้าเกิดพูดผิดอะไรพลาดไป ผมก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมได้กลับมาสู้อีก ผมก็จะพยายามสู้ให้เต็มที่ครับ จะกลับมาตั้งใจทำฟอร์มให้ตัวเองให้ดีขึ้นขึ้นต่อไปครับ
ครับ อ่ะ ยุทธการหน่อยฝาก FC ติดตาม
ยุทธการเมียนเมียนเมื่อกี่
เลย
จากพ่อลูกสี่
รายการ
เจ้าพูดให้พี่สั้นๆตับหวานพูดแค่คำนี้
ครับ ตับหวานยังสนใจอยู่ไหม
เออ
ครับครับ
โอเค